เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ลมมันโยก
เรียบร้อยครับ ล่าสุดครับพัง
ครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง พังเบิดเลย บ่รู้ว่าสิเหลืออันใดใช้ได้บ่ครับตั้งแต่บันไดอยู่ข้างหลังยังพัง นั่งร้านครับ จอ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ดีครับที่บ่มีผู้ใดเป็นหยังครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับบ่มีผู้ใดเป็นหยัง มีตั้งแต่ เวทีครับกับไฟแล้วก็จอฉากกับเสียหายหมดเลยครับ น้องเอ้ยมึงซื้อเป็นล้านล้าน บ่รู้ว่าสิเรียบเรียงอันใดไปไสก่อนนะ พายุมันมาแรงครับมาแบบบ่ได้ตั้งตัวเลย ทั้งสายไฟครับสายไฟก็ไปเบิด เราบ่รู้ว่าเหล็ก สิใช้ได้อีกบ่นั่นแหมครับ
สวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพลงครับของหมอลำนามวิหคนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังช่วยกัน เก็บกู้เวทีครับ แล้วก็เก็บของ ทยอยเก็บของครับเพราะว่าคาดว่ามื้อนี้ก็ ทำการแสดงบ่ได้ครับ
มันต้องเคลียร์ส่วนหลังก่อน
ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกครับพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ก็ทำการแสดงบ่ได้ครับ เพราะว่า ของเสียหายเบิดเลยเวทีก็ พัง เหล็กพังครับบ่สามารถสิ ต่อขึ้นไปได้แน่นอนครับ ไปแล้วขึ้นไปดูข้างบน ในส่วนของจอก็ นะครับพังเพราะว่าทุกอย่างได้ เซตขึ้น เตรียมที่สิแสดงครับ เวทีก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าลมมาแรงอีหลีครับพี่น้อง เกินที่เวทีสิต้านได้นะครับ แต่ว่าน้องๆทีมงานแล้วก็ ซุผู้ซุคนนั่นล่ะครับบ่มีผู้ใดเป็นอิหยังครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ก็ยังโชคดีอยู่ครับผม ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องทางบ้านครับ มื้อนี้ก็ สิมาในรูปแบบที่มัน แปลกจากทุกเทื่อครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องสิได้เห็นความสวยงามครับเวลานี้ แต่ว่าตอนนี้มันบ่แม่นความสวยงามนะครับ อดสาเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง ถ้าตั้งใจไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อพี่น้องเป็นห่วงนะครับ พี่น้องได้รับชม ก็เสียใจครับพี่น้องเพราะว่า แค่เราบ่ได้ออกงานมาระยะเวลาเกือบ3 เดือนมันก็เสียใจพอแรงแล้วครับ แต่มื้อนี้ก็เสียใจครับ โดนๆเราสิมีงานเทื่อแต่ว่า ออกมาจากบ้านก็ หลายร้อยกิโลครับพี่น้อง เฮ็ดงานทุกตำแหน่งก็เมื่อยครับแล้วก็ต้องมาพ้อ สิ่งแบบนี้อะครับมันก็ ท้ออยู่ครับ
แบบนี้เลย เล่น เคี่ยวอย่างเงี้ยออกอะเล่นได้
ถ้ามื้อนี้เล่นได้นะครับ ถ้าเจ้าภาพเห็นใจก็ เล่นพอเขาเล่นได้ครับพี่น้อง นะครับได้มาแล้ว ลูกอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับ คณะอื่นๆก็ระวังครับผมพี่น้องแสดงในช่วงนี้นะฮะ โควิด พายุครับ ให้เป็นกรณีตัวอย่างครับพี่น้อง ฝากบอกนำแน่ครับผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนเพลงคณะอื่นๆครับ ให้ระวังเรื่องของพายุครับพี่น้อง
ก็ เดี๋ยวกำลังเคลียร์ออกนะครับพี่น้องว่าอันใดมันสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ เล่นตามสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ก็อันใดมัน พอมาเล่นได้ก่อนเนี่ยพี่น้องคงจะเข้าใจอยู่ดอกนะครับ ดีแล้วนะครับบ่มีผู้ใดเป็นหยังบ่มีผู้ใดเจ็บบ่มีผู้ใดถูก บ่ถึงชีวิตนะครับ นี่แหละพี่น้องภัยธรรมชาตินะครับระวังแหน่เด้อนะพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับพี่น้องที่ส่งมาให้ อ่ะเดี๋ยวพี่ตำไล่ เดี๋ยว ลงไปเบิ่งไปเก็บซอย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
7 7 7
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้นำสหกรณ์ที่เดินทางมาถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีแรงงานช่วยขึ้นติดตั้งห้างใหม่ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งทีมงานเราไปช่วยคณะหมอลำแต่ก่อนอื่นขอเรียนเชิญผู้นำทุกท่านนะครับ มาทำพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคีก่อน นะครับ เรียนเชิญครับท่านผู้นำสหกรณ์ทุกท่านนะครับ และก็สมาชิก ของเรามาทำพิธีทอดถวายผ้าป่า นะครับอีกสักหน่อยนี่ เดี๋ยวเราเสร็จกิจกรรมทอดผ้าป่าเสร็จเราก็จะไปขึ้นฮ้านต่อยกันในการติดตั้งฮ้าน
นะครับพี่น้องก็ท่านเจ้าภาพมื้อนี้ครับก็
เรียนเชิญนะครับทุกท่าน
เห็นใจครับสิให้ทีมงานนะฮะ มาช่วย นะครับ ช่วยกันเก็บ แล้วก็ช่วยกันตั้งเวที ขึ้นใหม่นะครับ เท่าที่สิเฮ็ดได้ครับพี่น้อง เท่าที่จะทำการแสดงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำใจนะครับจากเพิ่น ที่เมตตาพวกเราครับ ขอบคุณทุกข้อความนะครับ ผมเห็นครับผม เห็นทุกข้อความ เห็นทุกกำลังใจครับ บอสนกก็กำลังเคลียร์ครับ เคลียร์ว่าเราสิสามารถเล่นได้แบบใดนะครับ กำลังคุยกับทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงนะครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงกลางวันนะครับแต่ก็เป็นคือจั่งพี่น้องเห็นนะครับว่าแต่ละคนนี่ไลฟ์สดแหน่ถ่ายรูปแหน่ก็บ่ได้มีลมบ่ได้มีอิหยังครับ คือตรงนี้ก็ค่อนข้างสิร้อนครับ ร้อนหลายแล้วก็แห้งบ่มีลมจักเม็ดเลยครับ ก็เพิ่งสิมีลมช่วงแลงนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลมแรงอยู่ครับผม ทางใต้เวทีนะครับน้องๆก็จัดชุดไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็รู้โตนครับ รู้โตนน้องๆ เต็นท์ก็ขาดเบิดครับ ผ้าเต็นท์ขาดออก ฉากครับพังครับผม
ขอเชิญนะครับขอเชิญเข้ามาทางในนะครับ
อาจสิได้เฮ็ดฉากใหม่เลยครับพี่น้อง
ประธาน
เหล็กนั่งร้านนะครับพังนะครับ น่าจะเกินครึ่งครับ
เจ้าคณะ
จะต้องซื้อใหม่
ที่เรียนนะครับเข้ามา กล่าวคำถวาย ผ้าป่าด้วยกันนะครับ
ข้อความที่พิมพ์มาครับให้กำลังใจครับผมเห็นเบิดเด้อครับผม แต่ผมอาจสิบ่ได้อ่านนะครับ
ใช้เวลานะครับ
ผมขอบคุณหลายๆครับผม
เอามาซ้ำนี่กับซ้ำนี่คือสวาที่จะหาแดงจะได้นะครับคือ พายุนะครับ แต่มี เป็นพายุมา ตัดจักหน่อยนะครับแต่พอเป็นยังนะครับ ไฟเฮาประดับจะดีแล้วนะครับ จะพร้อมนะครับ ทำที่ทางศาสนา คือไหว้พระรับศีลก่อนนะครับ คณะกรรมการพร้อมนะครับ คณะกรรมการประธาน ขอเชิญเข้ามาจุดธูปจุดเทียนนะครับ เทียนเขาตั้งไว้
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เขามาเป็นกำลังใจนะครับวันนี้นกกะเล่นคือเก่าครับแต่ว่าเล่นในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้อลังการคือเก่านะครับแต่ว่า
ตั้งเทียน
พอทุกคนแบบ ก็แล้วก็ทีมงาน จะมีนะครับบอกว่า เอาตอนที่เล่นได้ เข้าใจอยู่ครับตอนนี้เราก็สิส่งคนมาซอยมาเฮ็ดซอยนำมาเคลียร์
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือ
เยี่ยมชายไม่ก็ครับ
ของเก่าใส่บ่ได้จักอย่างครับ
พอไทยไม่
บ่ว่าจะเป็นจอเป็น เพราะว่าสายไฟกับพัง ใส่ได้แต่ไม้อัดกับมือนี่แล้วก็สิไปแล่นสายไฟข้างหน้าใหม่อาจสิล่าช้าแหน่จักหน่อย
นะครับ
แต่ว่าสิวางแผนงานมื้ออื่นต่อไปครับมื้ออื่นก็บ่ยกเลิกนะครับเป็นปกตินะครับบอกพี่น้องแชร์กันไปมื้ออื่นก็บ่ยกเลิก
มันล่มนะครับ
หมอลำนำวิหคเล่นปกตินะครับผม แต่ว่าก็อาจสิเป็นในรูปแบบ ที่มันสามารถเฮ็ดได้นะครับพี่น้องที่มันสามารถก่อขึ้นได้ ทางร้าน ข้างหน้าข้างหลังก็สิปรับเอาตามสถานการณ์นะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวที่ใช้บ่ได้ก็ต้องเอาไปดัดใหม่หมด ปลา
เดี๋ยวจะข้าวไปตำบอกครับเพราะตำเบิ่งว่าฝนมันสิตกบ่
ว่างหันเสียบแล้วเลยถอดออกมา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสถานการณ์ในคราวครับ
เล่นได้อยู่เดะเนาะค่ะบอส
เล่นได้
ค่ะเนาะเล่นจั่งซี้ล่ะดีแล้วทางหลังก็บ่ต้องเอาเนาะ
แต่ว่าก็สิเดินจักหน่อยแล้วมื้อนี้ก็สิให้น้องๆมากินไอ้พ่อเพิ่นดึงเหล็กออกจากเคลียร์ซอยกัน
ค่ะ
อันตรายอย่าฝ่าเข้าไปเด้อเหล็กมันสิหล่นครับ
เห็นอยู่มันโงยมาแต่ทาง
มันงวยมามันไปบ่ได้มันเหล็กมันสิหลุดอยู่
บอสเพราะว่านั่งอยู่พู้น อัน ผู้เสื้อแดงแดงเพิ่นอยู่เทิงเทิงเนาะย้านทับเพิ่นอยู่นั่น ใช่อันนั้น โงยบึ้มลงไป 2 วิ
แม่น เกือบคือหนึ่ง
แม่ใหญ่ไฝก็นั่งอยู่ในเต็นท์หั้น
ดีแล้วล่ะเพิ่นไว้จัดการ
เพราะว่าอั่นทางพู้นมันเป็นหนองน้ำมันเลยบ่มีอั่นต้นไม้ป่าไม้บังทางนี้ก็ยังมีอาคารบังทางนั้นก็มีป่าไม้บังบัดหม้องหั้นเป็นหนองน้ำบัดนี้มันลมมันเลยมาพี้บัดนี้เราก็เลยมาต้านลมให้พอดี ก็เลยกลายเป็นว่า เราสิโดนเต็มเต็มเพราะว่า
ถือว่าเป็นโชคดีของนกกับผู้จัดการแหละพี่น้องเพราะว่าที่แรกว่าสิพากันนอนพักนกปวดหัวแรงครับอยู่หม้องมันทับเลย เนี่ยอยู่หม้องเหล็กทับลงไปเลยนะครับ มันแม่นนกบ่ออกไปเยี่ยมย่าอยู่ขานี่คือ จักสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง หุ่นเอเล่เลยเต็นท์นก
บ่เป็นหยังนะครับ มันตก นะครับขณะนี้
ขอบคุณกำลังใจจาก
ประธาน
แม่มาผมมาข้างล่าง
กำลังจุดธูปจุดเทียน
พี่ตั๊กแตนชลดาด้วยนะครับ
เฮาก็ประนมมือนะครับ
ขอบคุณพี่แตน
แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมเห็นทุกคนนะครับ ผมเห็นทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจมานะครับ
ครับพร้อมนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
อิมินา สักกาเล นะ ตังพุทธังอภิปูชยา มา อิมินา สักกาเล นะ
ครับ
ตังธัมมังอภิปูชยา มา อิ มินา สักกาเล นะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวัง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ขอบคุณหลาย
ธัมมังนามัสสา
ๆครับ ขอบคุณหลาย ๆครับขอบคุณน้องท็อปนำนะครับ
มิ สุปฏิปันโน
ขอบคุณแม่ยุนำนะครับ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมะยังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาทายา ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาทายา ติสลเนนะสห
เดี๋ยวกับ ขออนุญาตไปนะครับ
ปัญจศีลานิยาจามา
ไปบ่ ไปเนาะ ไป
ตติยัมปิมะยังพันเต
นี่หยังเลิกไลฟ์ไหม
เวสุงเว
อ่ะไปลาไป
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนกขออนุญาต
สุงลักขณาทายา
นะครับ นกขออนุญาตไป
ติสลเนนะสห
วางแผนงานก่อนว่าเสี่ยวจะได้ต่อนะครับมื้อนี้มื้ออื่นนะว่าสิเฮ็ดเวทีไปรูปแบบใดเพราะว่ามันพังเบิดเลยนะครับ
ปัญจ ศีลา นิยาจา นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงบ่มีผู้ใดเจ็บบ่มีผู้ใด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจอ อันตรายใดๆในพายุนี้ครับมีตั้งแต่ทรัพย์สินครับเสียหายเบิดครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวนกก็สิพยายามปรับไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะ